ค่ะกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านเนาะค่ะวันนี้ทางช่องจะย้ำโค้งสุดท้ายนะคะ ของปู่พิมายในโคราชเนาะค่ะเนาะปู่พิมายโคราชนะคะ ที่แอดมินได้ไปไล่สดถึงวัดเนาะค่ะค่ะ เลขเพื่อนว่าเขามาเป็นประจำนะคะ เขาตลอดเขาเบิดปีค่ะ ค่ะแม่นอยู่ทางเขตอุดรนี่ดังแล้วเพิ่นว่าเนาะค่ะ ปู่เมื่อนั้นเบิกทรัพย์ก็ได้ไปตามปู่ถึงวัดเลยนะคะมื้อนี้ปู่เพิ่นจะย้ำโค้งสุดท้ายค่ะ ตัวเน้นๆท้ายสุดเนาะค่ะ เข้ามาแล้วเป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะ ก่อนจะไปรับฟังตัวเลขโค้งสุดท้ายของปู่พี่ไม้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามกด Subscribe ให้เบิกทรัพย์นาคีนำเด้อค่ะ เบิกทรัพย์นาคีก็จะโทรสัมภาษณ์สดกับปู่พี่ไม้เนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นอยู่ไกลค่ะ แอดมินกับบ่ได้ไปนะคะค่ะสิได้โทรสัมภาษณ์เอาค่ะ มาต่อสายไปฟังปู่นำกันค่ะกับนมัสการค่ะปู
เจริญพ ร่
กราบนมัสการครับปู่
อ้าวเจริญพรโอปอบนทรัพย์นาคี
ครับผม
ค่ะ
ฝนตกไหมครับปู่
วันนี้โค้งสุดท้ายเนาะ
โค้งสุดท้ายครับปู่
ค่ะ
เออ
เป็นไงนิมิตเหรอครับ
ชุดนี้ชุด เจ้ามือเข้าไฟแนนซ์นะชุดนี้นะ
เจ้า
เจ้ามือเขาไฟแน่น
อืม
คือว่าจังซั่น
ชุดก่อนก็เข้าไปแล้วอืม
ครับ เจ้ามือเข้าไฟแนนซ์แบบไหนครับปู่ <laughs> ชุดเจ้ามือกลัวแล้วฮะ
ไม่มีเงินจะจ่ายก็ต้องเข้าไปไฟแนนซ์ใหม่อีกแล้ว
โอ้ไม่มีเงินจ่ายใช่ไหมฮะ อืม
อ่า
เอาวันนั้นได้ไปบูรณะ
ค่ะ
ครับผม
ไอ้ปลวก ไอ้เจดีย์จอมปลวกนะ
ค่ะ
ครับผม
โอ้ที่ปู
จุดธูปขอเหมือนเดิมนั่นแหละ
ค่ะ
อืมเรียกธูปออกมา ไอ้ห้าสามสี่
ห้าสามสี่
ห้าสามสี่เลขทูบเนาะ อันนี้อันนี้เพิ่มเติมเนาะปู่
เออ เพิ่มเติม
ครับ
เพิ่มมาเลขทูบ
แล้วไอ้เน้นตัวเดิมคลิปเดิมเก้าห้าห้าเก้า
อืม
คือคือชุดเน้นใช่ไหมครับปู่ชุดนี้ วันนี้โค้งสุดท้าย
เก้า
เออเก้าห้าห้าเก้า
ครับผม
ชุดเจ้ามือเข้าไฟแนนซ์นั่นแหละ
ชุดเจ้ามือเข้าไฟแนนซ์นะครับผม
สามตัวเน้นตัวไหนครับปู่
สามตัวนี่จะเน้นในเก้าห้าเก้า
เก้าห้าเก้า
เก้าห้าเก้า
อืม
ค่ะ
ครับ
แต่สองตัว มีเกตห้าห้าเกตตัวรองรองต่อจากไอ้เก้าห้าห้าเก้า
อืม ค่ะ
อืม
ลองเจ็ดห้า
ลองเจ็ดห้า
อืม
กลับด้วยเนาะห้าเจ็ด
ครับ
เออกลับด้วยต้องกลับด้วยเก้าห้าห้าเก้าเจ็ดห้าห้าเจ็ด
ค่ะ
ครับผม
เด็กทูบห้าสามสี่
แต่เลขทูปไปจุด ที่สาไอ้ที่นั้นก็มันออกมาห้าสามสี่
อืม ที่จอมปลวก
มัน
ครับผม
ค่ะ จอมปลวกเขาเห็น
มั่นใจตัวไอ้เก้าห้าห้าเก้า
อืม มั่นใจตัวนี้เหมือนเดิม
อืมมั่นใจตัวนี้นะครับปู่
เออ มันชนเยอะ
ครับ งวดเมื่อกี้ก็สามตัวนะปู่เนาะ
ลงไปเลยชุด ครับ
งวดเมื่อกี้ก็สามตัวสองตัวแตกเลยนะครับ ปู่ งวดนี้งวดนี้สามตัวแตกไหมครับ ปู่ มั่นใจไหมฮะ
มันสามตัวนี่มันเก้าห้าเก้า
เก้าห้าเก้านะครับผม
ค่ะปู
หรือจะเป็นเก้าเก้าห้าก็
อืมกลับเอาค่ะ
เป็นได้นะ
ครับกลับเอาในนี้นะครับปู่
อืม ให้ FC พิจารณาดู อืม
ครับผม
ค่ะ
บอก FC เด้อ
ครับ
ปู่มันหลายปู่
ค่ะ
อันนี้ปู่ที่มาปู่จะถมดิน
ครับ ครับ
เออ
ค่ะ ปู่พี่ไม้
วันนี้ FC มาจากชุมพวงมาเอ่อเที่ยวมาหาหลวงพ่อ
ครับผม
เขาชมจากทางช่องไอ้เบิกทรัพย์ แล้วก็โอปอ
พอครับผม
อืม อืมผมมาหามาถวายน้ำขอเจริญพรเมื่อวานนี้
โอ้สาธุครับผมก็มีสายบุญมาตาม่ปู่
โอ้สาธุค่ะปู
เออ
อยู่เนาะ
เขาก็ไม่เห็น
ครับ
ที่วัดที่วาของเราเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็สายอุดรก็โทรมาหาเยอะ โอปอเบิกทรัพย์
โอ้ครับ
ค่ะ
อืม
ผมครับอืม
คือปู่จะถมที่วัดเนาะ ตรงนั้นมันต่ำไปแล้วนะมันขังเนาะปู่
จ้าโยมที่มันต่ำ
ค่ะอ่ะปู่อันวัดปู่นี่เป็นเกาะเหรอคะปู่
ครับ
มันเป็นน้ำรอบหมดเลย มันเป็นแบบว่าริมน้ำมาก
อื
อ
ม เป็นน้ำรอบไปเลย
ื ม
รอบวัดไปเลยเนาะน้ำก็เลยท่วม
น้ำมันท่วม
คล้ายๆเกาะคำชะโนดเลยเนาะ
อืม
ครับคล้ายๆคล้ายๆเกาะนะฮะเป็นเป็นเกาะไปเลยนะครับผม
ที่เราไปเนาะ ค่ะ ค่ะ
ให้ FC พิจารณาดูไอ้เก้าห้าห้าเก้ากับเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเน้น
เก้าห้าห้าเก้า
ปู่ปู่คะไอ้
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
ห้าเก้าเป็นเป็นห้าหกได้ไหม หันหัวขึ้นลงเงี้ย
แล้วแต่ FC จะพิจารณาดู
ค่ะกันกลับไว้ให้ด้วยเนาะเผื่อกลับหัว
อืม เออแล้วแต่ถ้าไม่ว่ามันจะหลายตัวเกินไป
อืม
ครับ
ค่ะ
เอาเอาที่เน้นๆก็ที่ปู่เน้นก็มีห้าเก้าเก้าห้านี่นะครับ ปู่
ครับโอปอ
ครับ แล้วก็สามตัวเน้นก็คือเก้าห้าเก้าใช่ไหมครับ
ครับ
เก้าห้าเก้า
อืมที่ที่เน้นๆนะครับ ปู่ ครับแล้วแล้วแล้วที่เราปล่อยกันอ่าช่วงต่องวดนะครับ ปู่มีเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่นี่ยังยังเอาอยู่ไหมครับ ปู่
หลวงพ่อก็จะเอาไว้อยู่โอปอ
เอาไว้อยู่นะครับเนาะ
มันดี
ค่ะ
อืม
สี่คู่เนาะ
อืม
แล้วไอ้เลขที่เราถวายผลไม้นั่นก็ติดติดไว้ก็ดีเหมือนกัน แต่ตัวหลวงพ่อมาเน้นเก้าห้าห้าเก้า
คือคือตัวเน้นพิเศษนะครับ
อืม
ปู่เนาะ
ค่ะ หลวงปู่เน้น
อ
เออ
พิเศษ
ืมครับ เน้นพิเศษเลยนะครับผม
เออลองจากเก้าห้ามาก็เจ็ดห้าห้าเจ็ด
เจ็ดห้าห้าเจ็ด
อืม
ให้ FC พิจารณาดูเออ
ค่ะ
ครับผม
บางทีเผื่อจะมีโชคมีลาภตัวเก้าห้าก็ดีเจ็ดห้าก็ดี
ครับผม
ค่ะ
หลวง
อืม
จ้ะ
พ่อก็มั่นใจบอก FC ไปอย่างนั้นแหละ ที่เขาโทรมาถาม
ครับผม
มันจะใช่ก็ได้
มีโชค
ไม่ใช่ก็ได้มันเป็นแนวทาง
ครับผม
ค่ะ เป็นแนวทางเนาะพิจารณาดูค่ะ
อืม เออ
ค่ะเพื่อ
อืม
ครับ
ได้ถมที่วัดเนาะค่ะปู่
ครับผมเผื่อเอ่อมีโชคมีลาภนะครับปู่เนาะ
ค่ะมีโชคมีลาภจะได้ถม
ครับ
จ้าโยม
ที่
ครับ
เออ เราก็อาศัยไอ้ปูหูตาทิพย์เออนั่นแหละ อยู่ในภูมิของเรานี่เนาะ
ครับผม
อืม
อืม
แต่เป็นโชคเป็นลาภ
อืม
ถ้า
คุ้มครับปู่
เก้าห้าห้าเก้านี่ออกมานี่
เก้าห้าห้าเก้า
สงสัยปู่ของเรานี่จะชอบเกมร้อยมากที่สุดเลย อืม
ครับผม
เออ
ชอบชอบออกใต้ฝาเหรอคะ
เออ เขาบอกใกล้ฝา
งวดก่อนก็สามตัวเลยนะครับ
สาม
ปู่ฝาเอ็มร้อยเนี่ยนะฮะ
สามตัวเลย
ค่ะ
อืม
ครับผม
โอ
อื้
ค่ะแสดงว่าเลขใต้ฟ้านี่สำคัญนะคะ
ม ครับผม
สี่แปดเก้าส่วนมากมันจะออกสองตัวดิ
อืมสี่แปดเก้าจะออกสองตัว
ชอบจะออกล่าง อืม
สี่แปดเก้าส่วนมากจะออกล่าง
แต่ปกติเป็น ดูมาแต่ก่อนนะ อืม
ครับผม อืม เป็น เป็นเป็นเลขภูมิ
อย่างไรขอให้ FC FC เด้อทุกๆสายที่ชม หลวงปู่พิมายโคราชเนี่ย
ครับ ครับผม
ปู่พิมายก็เยอะ เออ อันนี้ปู่พิมาย ปู่จะถมดิน
ครับปู่พี่ไม้จะถมดินนะ
ค่ะ
ทุกๆครูบาอาจารย์นั่นแหละ ขอให้ทุกๆปู่ ขอให้เป็นโชคเป็นลาภต่อ FC ของโอปอเบิกทรัพย์
ครับผม
ค่ะ
เออ ทุกๆอาจารย์หลวงพ่อก็เคารพนับถือทุกองค์ ทุกพระองค์
ครับผม
อืมนี่ปู่พิมาย
ครับผมถมดินนะปู่เนาะ
ค่ะปู่ ปู่อยู่อยู่บ้านอะไรนะคะ
บ้านตะคอ
อ๋อปู่พี่ไม้
ครับผม
ตำบลโบสถ์
ตะเคอ
ครับผม
อืม
นะคะ ค่ะ
อำเภอพิมายนะครับเนาะ
อำเภอพิมาย
ครับ
ค่ะ
วันนั้นทางช่องก็ได้ไปกราบปู่แล้วนะครับเราถึงวัดเลยครับวันนั้น
อืม เดี๋ยวชุดนี้แหละโอปอก็จะได้มาอีกแล้วกับไอ้เบิกทรัพย์
ใช่ ใช่ไหมครับปู่
เออ
สาธุค่ะ
ได้มาแน่
โอ้ครับสาธุครับปู่
ทำให้ทางบ้านตะคอได้มีคนรู้จัก
ครับ
ไอ้กับโอปอกับเบิกทรัพย์นี่มากที่สุดเลยตอนนี้
โอสาธุครับปู่ครับ
สาธุค่ะ
เอ อให้ญาติโยมตาก
ค่ะปู่งวดนี้ขอให้เข้าอีกนะคะ
ครับผม
จะแบบว่า
ค่ะ
เราก็อยากจะให้มันเข้าเนาะไม่อยากให้ FC ผิดหวัง
ครับผม
พวกเราก็หันพึ่งทางนี้อยู่แล้วทุกท่าน
ค่ะ
ครับ
อืม จงมีโชคมีชัยเด้อ
ครับ สาธุครับปู่ครับ
สาธุค่ะ